โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นภัยเงียบที่พรากชีวิตของคนที่เรารักไปอย่างกระทันหัน โรคหัวใจและหลอดเลือดเกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อป้องกันและห่างไกลจากโรคนี้ให้มากที่สุด เราจำเป็นต้องทำความรู้จักกับการทำงานของหัวใจกันก่อน หัวใจเรามีขนาดเท่ากำปั้นมือ แม้จะเล็กแต่ก็ทำงานหนักไม่เคยหยุด ในหนึ่งวัน หัวใจเราเต้นเฉลี่ยกว่าแสนครั้ง เพราะหัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดให้หมุนเวียนทั่วร่างกาย ถ้าหยุดเต้นเมื่อไหร่ ระบบต่างๆในร่างกายของเราก็จะล้มเหลว และเสียชีวิตในที่สุด หัวใจมีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อ ประกอบด้วยเส้นเลือดจำนวนมาก แบ่งเป็นเส้นเลือดดำและเส้นเลือดแดง ปัญหาของโรคหัวใจและหลอดเลือดจะเกิดที่เส้นเลือดแดงเป็นหลัก หลอดเลือดแดง มีหน้าที่ลำเลียงออกซิเจนจากปอดเพื่อเข้าสู่หัวใจ และส่งต่อให้หัวใจกระจายออกซิเจนสู่อวัยวะต่างๆในร่างกาย หลอดเลือดต่างๆมีลักษณะเหมือนหลอด ด้านในเป็นช่องว่างไว้ลำเลียงอนุภาคต่างๆของเลือด ภายในหลอดเลือดมีอนุภาคต่างๆมากมาย แบ่งออกเป็นสองจำพวกใหญ่ๆคือ เม็ดเลือดซึ่งประกอบไปด้วย เม็ดเลือดแดง มีหน้าที่ลำเลียงออกซิเจนจากปอดไปยังหัวใจ เม็ดเลือดขาว มีหน้าที่คล้ายกับตำรวจ คอยตรวจตราและขจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย ส่วนไขมันได้แก่ ไขมัน วี แอล ดี แอล เป็นไขมันที่สังเคราะห์จากตับออกมาไหลเวียนในกระแสเลือดไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย หากระดับไตรกลีเซอไรด์สูง วี แอล ดี แอล ที่เปรียบเสมือนกองทัพเสริมผู้ร้าย นอกจากเปลี่ยนเป็น แอล ดี แอล ได้แล้ว ยังรบกวนการทำงานของไขมันดี เอช ดี แอล อีกด้วย ไขมันตัวร้ายเรียกว่า แอล ดี แอล เป็นตัวการหลักทำให้คอเลสเตอรอลตัวร้ายในหลอดเลือดสูง เปรียบเสมือนเป็นผู้ร้ายสร้างปัญหาโรคหัวใจให้กับเรา ไขมันดีเรียกว่า เอช ดี แอล มีหน้าที่นำคอเลสเตอรอลตัวร้ายกลับไปฟอกที่ตับ การมี เอช ดี แอล มากๆ จะช่วยให้คอเลสเตอรอลตัวร้ายในหลอดเลือดลดลง เลือดไหลเวียนได้ดี โรคหัวใจและหลอดเลือดเกิดขึ้นเมื่อร่างกายมีไตรกลีเซอไรด์สูง ภาวะไขมันตัวร้าย แอล ดี แอล สูง ภาวะสารต้านอนุมูลอิสระต่ำ หรือความดันในหลอดเลือดผิดปกติ เมื่อระดับไตรกลีเซอไรด์สูง วี แอล ดี แอล จะเปลี่ยนตัวเองเป็นไขมันตัวร้าย แอล ดี แอล ซึ่งตอนแรกยังมีขนาดปกติ แต่หากระดับไตรกลีเซอไรด์ยังคงสูง แอล ดี แอล จะแปลงสภาพเป็น แอล ดี แอล ที่มีเม็ดเล็กลง เรียกกันว่า smaller denser แอล ดี แอล หรือ เอส ดี แอล ดี แอล แผลงฤทธิ์ระรานหลอดเลือด เมื่อมีขนาดเล็กลงเป็น เอส ดี แอล ดี แอล มันก็จะสามารถเคลื่อนตัวเข้าไปในช่องว่างระหว่างเซลล์ของผนังหลอดเลือดได้ และฝังตัวอยู่ในผนังหลอดเลือด หากร่างกายของเรามีสภาวะต้านออกซิเดชันต่ำ หรือที่เรียกกันว่าร่างกายมีสารต้านอนุมูลอิสระต่ำ สภาวะนี้เองที่ทำให้เจ้า เอส ดี แอล ดี แอล ที่ฝังในผนังหลอดเลือด แปรสภาพเป็น Oxidized แอล ดี แอล เมื่อเกิด Oxidized แอล ดี แอล ระบบในร่างกายจะส่งสัญญาณเตือนว่ามีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้น ร่างกายของเราก็จะสั่งให้เม็ดเลือดขาวเข้าไปจัดการกับ Oxidized แอล ดี แอล จากนั้นเม็ดเลือดขาวจะจับกิน Oxidized แอล ดี แอล เกิดกระบวนการแปลงสภาพเม็ดเลือดขาวเป็นเซลล์โฟม ทำให้เซลล์ตายลง เกิดการสะสมของคอเลสเตอรอล โปรตีน และแร่ธาตุ และสะสมกลายเป็นตะกรันไขมันหรือ plaque ที่เกาะอยู่ในผนังหลอดเลือด เมื่อมีการสะสมคราบตะกรันไขมันในผนังหลอดเลือดมาก ผนังหลอดเลือดจะค่อยๆถูกดันตัวขึ้น และแน่นอน ช่องว่างในหลอดเลือดก็จะถูกบีบให้ตีบเล็กลง ทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก ขณะเดียวกัน การสะสมของไขมันและแร่ธาตุส่งผลให้หลอดเลือดขาดความยืดหยุ่น กระเทาะหรือปริแตกง่าย และเมื่อมีการปริแตก ร่างกายก็จะสร้างลิ่มเลือดมาเกาะ พอกพูนสะสมมากขึ้น มีผลทำให้หลอดเลือดบริเวณนั้นตีบหนักเข้าไปอีก ยิ่งทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจคือ เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน ไม่สามารถลำเลียงเลือดสู่หัวใจได้สะดวก ร่างกายก็จะส่งสัญญาณเตือนด้วยการรู้สึกเจ็บแน่นหน้าอกด้านซ้าย บางครั้งปวดร้าวไปที่คอ แขนซ้ายด้านรักแร้ หลังหรือท้องส่วนบน สุดท้าย เมื่อหลอดเลือดมีอาการตีบมากๆ หากลิ่มเลือดมาปิดกั้น เลือดจะไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน เกิดภาวะตัน ทำให้หัวใจขาดเลือดหรือหัวใจวาย และเสียชีวิตในที่สุด อาการหลอดเลือดตีบไม่ได้เกิดที่หัวใจที่เดียว เพราะหากอาการนี้เกิดที่หลอดเลือดฝอยในสมอง สมองก็จะขาดเลือด ขาดออกซิเจนไปเลี้ยง เกิดอาการสมองวายหรือสโตรก อาจเสียชีวิตฉับพลัน หรือหากรอดชีวิต โอกาสพิการก็มีมาก แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเป็นโรคหัวใจ และเสียชีวิตก่อนวัยอันควร สาเหตุของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดมีสองปัจจัย ปัจจัยแรกที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือพันธุกรรม ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวเป็นโรคนี้ เราก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ได้เช่นเดียวกัน ปัจจัยที่สองเกิดจากตัวคุณเอง เริ่มจากพฤติกรรมการกินที่ไม่สมดุล กินหวาน มัน เค็ม แต่กินผักและผลไม้น้อย ภาวะน้ำหนักเกิน พุงใหญ่ โรคอ้วนซึ่งเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ต่อมาคือการไม่ออกกำลังกาย ไม่กระฉับกระเฉง สภาวะความเครียดจากการทำงาน การพักผ่อนไม่เพียงพอ การสูบบุหรี่ นอกจากนี้ยังรวมถึงการมีโรคประจำตัวหรืออาการผิดปกติต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน ระดับน้ำตาลมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ความดันโลหิตสูง โดยค่าบนไม่ควรมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด และค่าล่างไม่เกิน เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด รวมถึงสภาวะผิดปกติต่างๆในร่างกาย เช่น ระดับไขมันหรือคอเลสเตอรอลสูง มากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ระดับโฮโมซิสเตอีนสูง หรือภาวะอักเสบ ก็ล้วนเป็นปัจจัยทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ทั้งนั้น และนี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้องค์การอนามัยโลกจัดให้เป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวัง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรคหัวใจและหลอดเลือดฆ่าชีวิตคนทั่วโลกปีละ สิบเจ็ด ล้านคน และคาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ยี่สิบสอง ล้านคนทั่วโลก ในประเทศไทย จากสถิติล่าสุดพบว่าคนไทยเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดชั่วโมงละ สอง คน แล้วเราจะหยุดความเสี่ยงนี้ได้หรือ คำตอบสุดท้ายคือ ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง และมีโภชนาการที่สมดุล โดยเฉพาะการกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อหัวใจ ในที่นี้จะขอกล่าวถึงสารอาหาร หก ชนิด ที่เปรียบเสมือนฮีโร่ทั้ง หก ที่คอยดูแลหัวใจของคุณ ฮีโร่เหล่านี้คือใครกัน ฮีโร่ทั้ง หก จะดูแลเราให้ห่างไกลจากโรคหัวใจได้อย่างไร เรามารู้จักฮีโร่แต่ละตัวกันเลย ฮีโร่แรก Fish Oil หรือน้ำมันปลา คือน้ำมันที่สกัดได้จากเนื้อและหนังปลาทะเลหลายชนิด เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาแมคเคอเรล น้ำมันที่สกัดได้นั้น เป็นไขมันชนิดไตรกลีเซอไรด์ที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงชนิดโอเมก้า สาม ที่สำคัญอยู่ สอง ชนิดคือ อี พี เอ และ ดี เอช เอ อี พี เอ และ ดี เอช เอ สามารถยับยั้งการสังเคราะห์ไตรกลีเซอไรด์ในตับ ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดจึงลดลง เมื่อไม่มีภาวะไตรกลีเซอไรด์สูง ไขมันตัวร้าย แอล ดี แอล ก็ไม่กลายสภาพเป็น เอช ดี แอล ดี แอล ไขมันดีหรือ เอช ดี แอล ก็จะมีจำนวนมากพอ ด้วยเหตุนี้ เม็ดเลือดจึงสามารถเดินทางต่อไปได้ดี เพิ่มการไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือด ทำให้ไม่เกิดภาวะหัวใจขาดเลือด ฮีโร่ที่สองผู้จะมาช่วยเราคือ garlic หรือกระเทียม garlic มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งไม่ให้ เอช ดี แอล ดี แอล เปลี่ยนเป็น Oxidized แอล ดี แอล ทำให้โอกาสของการเกิดภาวะหลอดเลือดตีบลดลง garlic สามารถออกฤทธิ์ให้การจับตัวกันของเกล็ดเลือดลดลง จึงช่วยลดการเกิดลิ่มเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหลอดเลือดอุดตัน นอกจากนี้ยังช่วยให้ภาวะบีบตัวของหลอดเลือดคลายตัวลง อนุมูลต่างๆภายในหลอดเลือดเดินทางได้ดีขึ้น และยังมีส่วนช่วยลดไตรกลีเซอไรด์และความดันโลหิต พบกับฮีโร่ที่สาม green tea หรือชาเขียว green tea เป็นแหล่งสำคัญของไฟโตนิวเทรียนกลุ่มฟลาโวนอยด์คือแคททิชิน โดยอยู่ในรูปของสารเอพิแกโลแคทิชินกาเลตหรือ อี จี ซี จี สาร อี จี ซี จี มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดปัญหาการเกิด Oxidized แอล ดี แอล ลงได้ โอกาสของการเกิดภาวะหลอดเลือดตีบลดลง ช่วยชะลอยับยั้งการเคลื่อนที่ของเม็ดเลือดขาวเข้าสู่ผนังหลอดเลือด นอกจากนี้ สารสำคัญอย่างทีอะฟลาวินส์ในชาเขียว ยังช่วยลดการดูดซึมไขมันคอเลสเตอรอลจากทางเดินอาหารได้อีกด้วย ฮีโร่ที่ สี่ คือวิตามิน B complex เป็นสารอาหารกลุ่มวิตามิน บี สาม หรือไนอาซิน วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง และโฟเลต โฟเลต วิตามิน บี สิบสอง และวิตามิน บี หก ช่วยลดปริมาณสารโฮโมซิสเทอีน ซึ่งเป็นสารที่บ่งชี้ปัญหาการอักเสบภายในหลอดเลือด นำไปสู่การเกิดลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือด วิตามิน บี สาม หรือไนอาซิน ช่วยเพิ่มการทำงานของโปรตีน ตัวรับคอเลสเตอรอลในตับ เร่งการส่งกลับคอเลสเตอรอลสู่ตับ ช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันดีในเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี ไม่ทำให้หัวใจของเราขาดเลือด ฮีโร่ที่ ห้า เลซิติน สารสกัดที่โดดเด่นจากถั่วเหลือง เลซิติน ช่วยป้องกันการจับตัวของผนังหลอดเลือด ทั้งคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ โดยทำให้ไขมันแตกตัวเป็นอนุภาคเล็กๆ ไหลเวียนไปในกระแสเลือดได้สะดวกขึ้น และยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ด้วยการดึงคอเลสเตอรอลจากอาหารที่รับประทานเข้าไป ออกทางลำไส้ใหญ่ และเร่งกลไกการเปลี่ยนคอเลสเตอรอลในตับ เป็นองค์ประกอบของน้ำดี ที่สำคัญยังช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายเกิดภาวะต้านออกซิเดชันต่ำ ทำให้ เอช ดี แอล ดี แอล กลายสภาพเป็น Oxidized แอล ดี แอล ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดคอเลสเตอรอล แต่คงต้องร่วมมือกับอีกฮีโร่หนึ่ง เอ๊ะ นั่นใคร ที่เสริมกำลังช่วยเลซิตินอยู่ ฮีโร่สุดท้ายของเรา โค คิว เท็น ฮีโร่จากสารสกัดเนื้อสัตว์ ถั่วเปลือกแข็ง บรอกโคลี ที่มีคุณสมบัติที่ดีต่อการดูแลหัวใจเรา ดังนี้ โค คิว เท็น ช่วยลดปริมาณสาร ซี อาร์ พี และโฮโมซิสทีอีนในเลือดลงได้ สารทั้งสองชนิดนี้เป็นดัชนีบ่งชี้ภาวะอักเสบภายในหลอดเลือด ดังนั้นจึงส่งผลให้ความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะอักเสบของหลอดเลือดลดลง นอกจากนี้ โค คิว เท็น ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วย ดังนั้นการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดจากการเลือกรับประทานอาหาร และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณเองตั้งแต่วันนี้ เป็นวิธีธรรมชาติที่ดีกว่าการใช้ยา หรือการรอให้เป็นแล้วจึงรักษา เมื่อคุณใส่ใจสุขภาพตนเอง ดูแลหัวใจให้แข็งแรง ร่างกายโดยรวมก็จะแข็งแรง จะดีแค่ไหนที่คนที่เรารักจะอยู่เคียงข้างเรา ทุกช่วงเวลาของมิตรภาพ ทุกช่วงเวลาความสุขที่ใช้ร่วมกันภายในครอบครัว ดูแลหัวใจของคุณและคนที่คุณรักด้วย หก ฮีโร่ผู้ดูแลหัวใจคุณ จัดทำและสงวนลิขสิทธิ์โดย บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด สงวนสิทธิ์ทุกกรณี